ขบวนทัพยักษ์ลิง อนุรักษ์ศิลปะไทย สืบสานด้วยหัวใจ ตะมุตะมิน่ารักจัง
โอ้โห ท่านเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีจะเป็นประธานในการประชุมคณะรัฐมนตรี โดยมีวาระที่สำคัญนั้นก็คือเรื่องของดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทนั่นเองค่ะ
หัวเข่าครับเจ็บหัวเข่าแต่ว่าไม่ได้เจ็บภายนอกเจ็บข้างใน
ค่ะ
อ
ครับ
เป็นยังไง
า
ช่อง เก้า ร่วมกับ สามร้อยหกสิบ องศาเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด บริษัทตราแม่ครัว จำกัด เสนอ
สวัสดีครับพบกับดรปอวีรินทิลานาทองบ่อจรัสและผมไฮสุรุนสธรในรายการ
สวัสดีค่ะ
สามร้อยหกสิบองศานิวโชว
สามร้อยหกสิบองศานิวโชว์โชว์ให้ฮอต
์
โชว์ให้รวย โชว์แล้วลุ้นรับความเป็นสุดปัง หรือซุปเปอร์สุดปังพลังฮอตไปด้วยกัน กับโชว์ที่มาจากทั่วประเทศค่ะ
ครับมาโชว์ในรายการของเราแล้วได้รับใบประกาศเกียรติคุณแบบนี้เลยครับ
ว้าว กรอบเงินสำหรับสุดปังพลังฮอต กรอบทองสำหรับซุปเปอร์สุดปังพลังฮอตค่ะ
ครับ
และคนตัดสินพร้อมอยู่แล้วนะคะ ท่านอธิการบดีมหาวิทยาลัยหอการค้าไทย รองศาสตราจารย์ดรธนวัฒน์พลวิชัย สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับทั้งสองท่านครับและท่านผู้
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
วันนี้จะบอกว่าโชว์ของเราน่ารักมากๆ
ชมครับ ว้าว
ใช่ครับ
แต่เป็นความน่ารักที่อลังการนะคะ
อ่
คิดดูว่าค
อืม
า
วามน่ารักผสมกับความอลังการออกมาจะเป็นยังไง เพราะว่าจะว่ากันด้วยเรื่องของโขนค่ะ
ปุ๊บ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 อย่างนี้นะครับ
นี่นี่โขนก็ต้องมีพระลักษณ์พระรามมีหนุมาน หนุมานตัวจิ๋วน่ารักมากแต่ที่สำคัญคือจะมาเป็นซอฟต์พาวเวอร์ให้กับเราได้หรือไม่ต้องติดตามค่ะ
ใช่ครับ ในโชว์ที่มีชื่อว่ารำเสมอข้ามสมุทรในช่วง สามร้อยหกสิบ องศาซ่าแซ่บโชว์
โชว์
ช่วง สามร้อยหกสิบ องศา ซ่าแซบโชว์
ว้าวเชิญน้องๆเลยครับ
โอ้โห สุดยอดเลยค่ะ สามร้อยหกสิบ องศานิวโชว์ขอต้อนรับน้องเบส น้องยูโร น้องใบบัว น้องซิดนีย์ น้องปิงปอง น้องยิม น้องลันตา น้องปราด และน้องไอคอน จากโรงเรียนสาธิต มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ โครงการศึกษาพหุภาษา ศูนย์วิจัยและพัฒนาจังหวัดชลบุรี สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
โอ้โห น่ารักมาก ๆ แต่ตอนนี้เรายังไม่ต้องสัมภาษณ์น้อง
ครับ
น้องเหนื่อยค่ะ
อ่า
เพราะว่าชุดมีน้ำหนักแล้วก็แบบอาจจะร้อนหน่อยนึงนะคะ
ครับ อย่างนี้ต้องขอคำคมวรรคทองจากอาจารย์เลยแหละครับ
เดี๋ยว ใช่ค่ะ
ครับก็ต้องให้น้องๆรีบถอดหมวกนะครับ <laughs> ให้คำคมวักทองเลยนะครับว่าขบวนทัพยักษ์ลิง อนุรักษ์ศิลปะไทย สืบสานด้วยหัวใจ ตะมุตะมิน่ารักจัง
โอ้โห
อ่าโอ้โห
เป็นเป็นคำคมมะทองที่ที่พิเศษมากเพราะมีความอลังการในนั้น แต่มีตะมุตะมิปิดท้ายด้วยนะคะเดี๋ยวเราจะกลั่นข้อมูลให้อาจารย์กอล์ฟได้ตัดสินความเป็นซอฟต์พาวเวอร์
ใช่ครับ ครับ
สักครู่หนึ่งจะมีคุณครูมานั่งด้วยนะคะ
อ่า
เดี๋ยวเราตามเชียร์ให้กำลังใจน้องๆด้วยนะคะ
ครับกับช่วงหน้าครับ สามร้อยหกสิบ องศาทอล์กโชว์ครับ
เดี๋ยวกลับมาค่ะ
ช่วง สามร้อยหกสิบ องศาทอล์คโชว์
กลับเข้าสู่ สามร้อยหกสิบ องศานิวโชว์และช่วงนี้ช่วงทอล์กโชว์เราอยู่กับน้องๆนักแสดง ซึ่งทำให้เรารู้สึกแบบทั้งอลังการทั้งน่ารักอะไรนะคะ
จริงครับ
อาจารย์บอกว่าตะมุตะมิเลยนะ
ตะมุตะมิ
โอ้โห
คะ อยู่กับน้องเบส น้องใบบัว น้องลันตา และน้องซิดนีย์ตัวแทนเพื่อนๆ มากับคุณครู ผู้ออกแบบและควบคุมการแสดงคุณครูธารกันแก้วประทุมรัศมี สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อยากให้คุณครูบอกก่อนเลยนะคะ
สวัสดีอาจารย์ครับ
ตอนแรกเลยนะคะว่านี่คือเป็นชื่อ
อันนี้คือชัยยาพวานครับ
ชัยพวานมีหน้าที่
อ๋อ
มีหน้าที่เชิญธงประจำทัพของพระราม
โอ้โหอ่ะต่อเลยค่ะข้างหลัง
ที่เห็นเมื่อสักครู่นี้
อันนี้คือพระรามครับ
ครับ
พระราม
ครับ อันนี้คือเกสรธรรมาลาเป็นลิงตัวหอมของพระราม
เป็นลิงตัวหอมเลยชื่อเกสร
เกสรธรรมาลาคือตัวหอมที่สุดใน สิบแปด มงกุฎหอมสุดแล้วครับ
โอ้โห
อ่า
อ่ะแล้วก็สุดท้ายค่ะ
อันนี้ก็คือนิลนนท์นะครับ
นิลนนท์
เป็นพระเพลิงในการ
ค่ะ
โอ้โห
อวตารมาช่วยพระราม
อ่ะเพราะฉะนั้นต้องดูให้ครบเชิญเลยค่ะ
ครับ
เชิญ
ที่เหลือ
ครับ
เลยครับเดี๋ยวผมขอพาน้องๆมาน้องๆจะได้แบบเดินมาถูกนะครับนี่มาเลย
ทั้งหมด เชิญเลยครับเขาเรียกว่าได้รู้จักว่าเป็นลิงตัวหอมก็มีนะคะเนี่ย
อ่
ครับผม
ลิงตัวหอมก็มีอ่าตัวเล็กๆ
า
น้องน้อยน้องเล็ก
ครับ
ขยับมาได้เลย
สุดค่ะ อ่า
ครับ
นี่คือ
มีแค่นี้ครับ
เชิญค่ะ
ครับ อันนี้ก็คือเป็นพระลักษณ์นะครับสำหรับโรงเรียนเราในการนำเสนอในวันนี้ก็คือเราจะเห็นว่าพระรามกับพระลักษณ์สวมศีรษะ
ค่ะ
ครับ อันนี้คือเป็นลักษณะแบบโบราณ
อืม
ค่ะ แล้วต่อเลยค่ะ
นะครับ
ต่อเลย
อันนี้ก็คือเป็นองคตนะครับ เป็นลิงแล้วก็เป็นยักษ์ อ่า เดี๋ยวให้น้องหันหลัง
เดี๋ยวนะคะชื่ออะไรคะ
อันนั้นคือหนุมาน หนุมานและก็สุครีพ
อ่าเดี๋ยวทวนให้ท่านผู้ชมนะคะ นี่คือสุครีพค่ะหนุมาน
ครับ
และนี่คือ
พิเภกครับ
พิเภกพญาพิเภกนะคะ
องคตครับ
องคตค่ะและ
อันนี้คือพระลักษณ์ พระลักษณ์หน้าทอง
สวยงามมาก ๆ เลยเปิดหน้าโชว์หน่อยได้ไหมคะเดี๋ยวท่าน
ครับ
เปิดหน้าได้เลยครับนี่น้องๆเก่งมาก
ผู้ชมจะได้เห็นหน้าน้องๆ ทั่วถึงกัน เอากล้องไล่หน้าเลยนะคะ ชื่อเล่นชื่อน้องเลยนะคะ น้องยูโร
ไอคอนครับ
ไอคอน น้องปราด น้องปิงปอง
น้องยิม
น้องยิมเก่งมาก ๆ เลย ขอบคุณน้อง ๆ ค่ะเชิญพักผ่อนด้านข้างก่อนนะ
ขอบคุณนะครับ เดี๋ยวให้น้องๆไป
คร
คะ
พักก่อนนะครับ
ับ
อ่ะ
มา
ทีนี้ เมื่อกี้คำคมมะทองของอาจารย์
เรามาขยายกันดีกว่าครับ
โดนใจโดนใจมากค่ะ
ใช่ครับผม เมื่อกี้นะครับคำคมวรรคทองนะครับ ขบวนทัพยักษ์ลิง อนุรักษ์ศิลปะไทย สืบสานด้วยหัวใจ ตะมุตะมิน่ารักจัง อาจารย์ก๊อฟครับ
เชิญค่ะ ขยายเลยค่ะคุณ
คือผมดูโชว์นี้ได้รอยยิ้มตลอดเวลานะครับ เพราะว่า
ค่ะ
อืม
หนึ่งเราภูมิใจในมรดกโลกของไทยคือโขน แต่ที่สำคัญคือน่ารักเนี่ยตะมุตะมิ
อ๋อต้อง
อืม
จริงๆคือบทสรุปคือน่ารัก
ทำเสียง
คือรู้สึกว่าเรารู้สึกโชว์นี้น่ารักอะน่ารักจริงๆครับครับ
อา ค่ะ
ข้อสรุปผมมีแค่นี้แหละภูมิใจใน
ก็คือความน่ารัก
มรดกวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ของโขนไทยแสดงได้ดี และที่สำคัญคือน่ารักมาก
อ่ามรดกโลกกำลังจะถูกสืบสานด้วยเยาวชน
อื ม
อืมใช่
ตัวเล็กๆของเรานี่แหละเป็นกำลังสำคัญเป็นอนาคตของชาติด้วยนะคะชุดการแสดงนี้อาจารย์เหนื่อยไหมคะในการซ้อม
ใช่ครับ
เหมือนจับปูใส่กระด้งเหมือนกันนะคะ
ก็พอสมควรอยู่ครับแต่ต้อง
ค่ะ
ต้องขอชื่นชมน้อง ๆ ทุกคนนะครับที่มีใจรักในศิลปวัฒนธรรมนะครับ
ค่ะ
ก็ซ้อมกันมาหลายรอบอยู่เหมือนกันครับ
อ่าแล้วตอนนี้ถอดถอดหัวโขนแล้ว น้องชื่อเล่นชื่อน้อง
ใบบัว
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 น้องเบสนะคะ น้องซิดนีย์
อา
น้องลันตา คุณครูบอกว่าเหนื่อยพอสมควรทำไมเหรอคะ
ครับ
เราเป็นยังไงเราซนกันมากเหรอคะ ตอนซ้อม
<chuckles>
เป็นไงบ้าง ยากไหมคะการฝึกโขนคะพี่พี่ตอบก่อน
รู้สึกยังไงครับ?
พี่ตอบก่อน
ก็รู้สึกยากอยู่ค่ะ แต่ก็รู้สึกภูมิใจที่ได้มาร่วมแสดงโขน
อืม
เพราะว่ามีโอกาสได้ใส่ชุดที่มีความวิจิตรงดงามแบบนี้ค่ะ
ว้าว
อุ้ยน่ารักมากเลย ใส่ชุดที่วิจิตรงดงาม และชุดหนักไหมคะลูก ไหนให้น้องตอบหน่อย ชุดหนักไหมคะ
หนักอยู่ค่ะ
หนักนะคะ หนักนะคะ แล้วแล้วหนูหนูหนูทำไมถึงมีใจรักที่อยากจะแสดงโขนคะ
สวยค่ะ
อ่านี่
นี่สวย
พี่บอกวิจิตรน้องบอกสวยต่อเลยค่ะลูก ของหนูว่าแสดงโขนแล้วเป็นยังไงบ้างคะลูก
รู้สึกยังไงคะ?
รู้สึกสนุกดีค่ะ
อ
อันนี้มันสนุกเลย
อาสนุก
า
นะคะ สนุกเลย เพราะสนุกยังไงอะคะ
สนุกได้แสดงกับเพื่อนๆและน้องๆและพี่ๆค่ะ
ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์นั่นเองนะคะอ่ะปิดท้ายหน่อยค่ะ
อืม มาครับ
ก็รู้สึกว่าได้สืบสานโขนค่ะ ให้คนรุ่นหลังๆได้รู้ค่ะ
น่าภูมิใจจริงๆค่ะ
อื้อฮือ
และทั้งหมดที่ท่านผู้ชมได้ชมนั้น เป็นชื่อชุดรำข้ามสมุทรรำเสมอข้ามสมุทรคืออะไรคะอาจารย์
ใช่ รำเสมอข้ามสมุทร ก็คือเป็นการเคลื่อนกองทัพของพระรามเพื่อข้ามไปกรุงลงกาครับ
อื
อ๋อ แล้วทุกครั้งก็ต้องมีการถือธงนำ
ม
ใช่ครับ ในทุกครั้งที่ขบวนพระรามไม่ว่าจะออกรบ หรือจะขบวนไปไหนก็ต้องมีคนเชิญธง เรียกว่าเป็นธงประจำพระรามครับ
ครับ
อ๋อ แล้วทำไมถึงหยิบยกเรื่องนี้ขึ้นมาคะ
ครับ ที่ ที่ตั้งใจที่จะหยิบ หยิบยกเรื่องนี้ขึ้นมา เพราะว่าเป็นการรำเสมอข้ามสมุทร แต่ในการรำในครั้งนี้นะครับ จะเห็นลักษณะความเหมือนและแตกต่างของ สาม ตัวละคร
ครับ
ค่ะ
สาม ตัวละครก็คือตัวพระ พระราม พระลักษมณ์ แล้วก็พลวานรทั้งหลาย
ค่ะ
และอีกตัวหนึ่งก็คือพิเภก
อืม
ค่ะ
ครับผม อันนี้ก็คือ
ซึ่งก็เป็นกองทัพของพระรามนั่นเอง
อยู่ในกองทัพของพระราม
อ
ค่ะ
ครับ
า
แล้วที่นำเสนอในวันนี้อีกอย่างหนึ่งก็คือพระรามกับพระลักษมณ์สวมศีรษะ
อ๋อ ทุกครั้งนี่จะจะต้องเปิดหน้าใช่ไหมคะ
อ๋อทำไมครับ?
ปกติในยุคต้องต้องบอกว่าในหลังๆนี้ก็คือจะแต่งหน้าสวยกัน
อ๋
ค่ะ
ครับผมแต่ยุคก่อนโบราณนี้จะสวมศีรษะหมดเลยครับ
อ อื
อ๋อ เราก็จะเห็นว่าเป็น
ม
เป็นสีทองกับสีเขียวนั่นเองเมื่อสักครู่นะคะ
ใช่ ใช่แล้วผู้ชมก็จะได้เห็นด้วยว่าอ๋อหัวพระรามพระลักษณ์แท้จริงแล้วเป็นแบบนี้
นั่นเองนะ
อ๋อ
ครับ
คะ แล้วชุดการแสดงนี้
อาจารย์ ครับ เคยไปแสดงที่ไหนมาบ้างไหมครับ?
อ่าถ้าถ้าเป็นชุดเสมอข้ามสมุทรนี้ก็คือแสดงที่งานประจำปีของโรงเรียนนะครับเมื่อปีที่
อ๋อ
ผ่านมานี้ครับ
ครับผม
ครับก็กระแสตอบรับก็ค่อนข้างที่จะดีเพราะว่าอ่าผู้ชมนะครับได้เห็นความแตกต่างในกระบวนการร่ายรำแล้วก็ได้
อา
ได้เห็นถึงความยิ่งใหญ่ของกองทัพพระรามเพราะว่าเราเล่นที่โรงเรียนเราเล่นเป็นหลายตัวเลยครับ
อื
เราได้เห็นความยิ่งใหญ่ของกองทัพ
ม
และเห็นความน่ารักตะมุตะมิของ
ใช่
นี่
น้องๆด้วย โอเคค่ะทั้งหมดนี้คือการกลั่นข้อมูลให้อาจารย์กอล์ฟได้ตัดสินความเป็นสุดปังหรือซูเปอร์สุดปังในวันนี้เชิญเลย
น่ารักมาก
ครับคือ
ค่ะ
สาม อย่างนะครับ จุดแรกเนี่ยโขนเป็นมรดกทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ชิ้นแรกของไทยในปี หกสิบเอ็ด นะครับ
ค่ะ
และสิ่งที่ใช้โดยยูเนสโกใช้คำว่านะครับโขน Mask Dance Drama in Thailand
อื้อ
อ๋อ
นั่นหมายถึงว่าเป็นการสวมหน้ากากนะครับ
ฮือ
ค่ะ
ซึ่งสอดคล้องกับจดหมายเหตุของลาลูแบร์ในสมัยพระนารายณ์ที่บอกว่ามีการแสดงและส่วนใหญ่เป็นการเต้นโดยไม่ค่อยพูด
อ๋อ
แต่เต้นโดยการรบและสวมหน้ากากของสัตว์นั่นหมายถึงวานร และสวมหน้ากากของยักษ์
ค่ะ ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยเห็นว่าความโดดเด่นของศิลปะโขนของไทยคือการเต้นแบบสวมหน้ากาก ซึ่งทางอาจารย์ก็บอกว่าโชว์ชุดนี้สวมหน้ากากทุกองค์นะครับทุกตัวละครก็คือรวมทั้งพระลักษมณ์พระราม
ครับ
จุดสำคัญต่อมาคือพอมรดกทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้เนี่ยมันมีมูลค่ามหาศาลสนับสนุนการท่องเที่ยวของไทยที่เราหวังว่านักท่องเที่ยวจะกลับมา สี่สิบ ล้านคนให้ได้ในปีถัดไปปีนี้อาจจะประมาณ สามสิบห้า ล้านคน และทุกครั้งการนำเสนอประเทศไทยโขนคือการแสดงส่วนหนึ่งที่เรามักจะใช้เพราะว่านี่คือจบเรื่องโขนนะครับ
ครับ
สองจบเรื่องการแสดงเนี่ยน้องๆเด็กๆเนี่ยตัวแสดงหลักๆเนี่ยนะฮะตัวพระลักษณ์พระรามนะครับโดยเฉพาะพระลักษณ์นะฮะคนนำธงหนุมานและเปิดหน้ากากมาผู้หญิงทั้งนั้นเลย
นี่
ใช่
อืมใช่ค่ะ
การแสดงเนี่ยท่าทางแข็งแรงถ้าไม่เปิดหน้ากากเราไม่รู้ว่าเป็น
ผู้หญิง
ผู้หญิงหรือผู้ชายนะครับจุดสำคัญต่อมาคือน้องๆมีหลายรุ่นและประกบคู่เท่ากันตั้งแต่เล็กๆและจนถึงผู้ใหญ่หน่อยสะท้อนเห็นถึงว่านี่คือการสืบสานวัฒนธรรมซึ่งจะทำให้เป็นไอดอลของเด็กๆที่เด็กผู้หญิงเด็กผู้ชายเต้นได้เล่นได้สืบสานวัฒนธรรม
อืม เพราะว่า ค่ะแต่ที่สำคัญคือคำว่าตะมุตะมิที่อาจารย์ให้คำคมมักทองไว้คือน้องๆน่ารัก
น่ารักจริง
แต่ในความเป็นจริงโขนก็คือความสง่างามด้วย
ๆครับ
ใช่ครับ
และปอเชื่อว่าท่านผู้ชมที่ชมอยู่อาจจะรู้สึกว่าเออน้องๆยังแสดงเหมือนเด็กๆอยู่นะตะมุตะมิกันอยู่แต่แน่นอนปอเชื่อว่าวันเวลาจะฝึกฝนแล้วน้องๆจะเก่งขึ้นเป็นลำดับ
ครับ
ครับ
ในในอนาคตเขาจะโตขึ้นพร้อมกับความสง่า
ใช่ครับ
ใช่
งามของโขนได้อย่างแน่นอนเพราะเขามีหัวใจโขนอยู่ในสายเลือดแล้วนะคะ
ครับ
ครับ
ก็ให้กำลังใจน้องๆด้วย
จริงๆเนี่ยถ้าต้องดูว่าท่าหลักพื้นฐานเนี่ยถ้าการทำมือทำไม้เนี่ย
ค่ะ
ถ้าเท่าตรงเป๊ะ
ค่ะ
อืม
และแรกๆเนี่ยเสียงตุ๊บตับของเท้าเนี่ยผมจะดูจังหวะเท้านะจังหวะเท้าเท่ากันเป๊ะ
ค่ะ
แบบปึ๊บๆเลย
แต่ตอนหลังก็ตุ๊บตับตุ๊บตับตุ๊บตับ
เพราะเพราะฉะนั้นก็คือ
ก็คือเริ่มเท้าไม่เท่าละ
เราก็จะได้เห็นพัฒนาการของ
เริ่มเหนื่อย
ใช่แต่ต้องบอกว่าน่ารักครับเพราะฉะนั้นพูดมาทั้งหมดทั้งมวลก็
น้องๆ
เอาล่ะ
ขอสรุปเลยนะครับว่า โชว์ชุดนี้ได้
ได้อะไรครับ
มาลุ้นด้วยกันเลยค่ะ
จะได้สุดปังพลังฮอตหรือว่าซุปเปอร์สุดปังพลังฮอตนะครับ
แล้วไม่ว่าน้องจะ
จะได้อะไรน
มาเลย
ได้อะไรน้องก็จะเป็นขวัญใจของพวกเราแล้วเป็นกำลังใจ
ะ
ครับ
เดี๋ยวขยับถอยหลังลงมาอีกนิดนึงนะคะ
อ่าจะได้เห็นหน้าสวยๆหล่อๆกันครบนะครับ
ลงลงมาอีกนิดนึงนะคะ อ่า
มาเล ย ได้อะไรครับ
ลุ้นด้วยนะลุ้นด้วยนะ ลุ้นด้วย
ลุ้นไหม
ขยับ
จะได้อะไร
ลุ้นไหม
ขยับหน่อยนะคะตีตีโค้ง
ได้อะไรได้อะไร
อ่า
เอาอะไรเอาอะไร
ลุ้นกันค่ะอาจารย์ได้ให้อะไรคะ
ได้อะไร
มรดกต้องสืบสานโดยคนรุ่นต่อรุ่นนะครับเมื่อคนรุ่นใหม่เข้าใจแล้วโขนจะมีความเป็นสากลมากขึ้นเพราะฉะนั้นโชว์ชุดนี้ได้ซุปเปอร์สุดปังพลังฮอตครับ
โอ้โห
โอ้โห
สุดยอดสุดยอดครับยินดีด้วยครับ
ยอดเลยค่ะ ภูมิใจกับน้องๆด้วยนะคะขอแสดงความยินดีด้วยค่ะให้คุณครูค่ะคุณครู
อ่าใครเป็นคนรับดีครับอ่าครูครับเชิญครับ
ครับครับ
ตัวแทนรับเลยนะ
อ่า
ครับ
คะ
ครูรับเลยครับครับ
ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะเป็นความภาคภูมิใจ
ขอบพระคุณมากนะครับ
อ่ะครูถือเลยฮะอ่ะ
อย่างยิ่งวันนี้ได้ไปซุปเปอร์สุดปังพลังฮอตกับอนาคตของชาติอนุรักษ์
ใช่แล้วครับ
ครับ
โขนไทย
ช่วงหน้ายังอยู่กับพวกเรานะครับในช่วง News Update ครับและรักสุขภาพ สามร้อยหกสิบ องศาครับ
เบรกนี้เราส่งความยินดีให้กับโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์โครงการศึกษาพหุภาษาศูนย์วิจัยและพัฒนาจังหวัดชลบุรีทุกๆคนซุปเปอร์
ซุปเปอร์
ซุปเปอร์
สุด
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 ปัง
ปังพลัง
ปังพลัง
พลังฮอต
ฮอต
ฮอต
เดี๋ยวกลับมาค่ะ
สุดยอด
ช่วง News Update และรักสุขภาพ สามร้อยหกสิบ องศา
กลับเข้าสู่ สามร้อยหกสิบ องศา News Show นะครับช่วงนี้ช่วง News Update ครับ
มาอัปเดตกันกับที่ประชุมคณะรัฐมนตรีในวันนี้นะคะท่านเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีจะเป็นประธานในการประชุมคณะรัฐมนตรีโดยมีวาระที่สำคัญนั้นก็คือเรื่องของ ดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทนั่นเองค่ะความคืบหน้าล่าสุดเป็นอย่างไรมาฟังกันเลยนะคะวันนี้จะมีการประชุมครม.และคาดว่าที่ประชุมจะเตรียมพิจารณาผลการประชุมคณะกรรมการนโยบายเติมเงินดิจิทัล
ว้าว
หนึ่งหมื่น บาทผ่านดิจิทัลวอลเล็ตหลังจากได้เห็นชอบการปรับปรุงรายละเอียดเงื่อนไขของโครงการและจัดหาแหล่งเงินไว้รองรับโครงการเรียบร้อยแล้ว ห้าแสนล้านบาทว่าอย่างนั้นนะคะ
โอ้โห
ทั้งนี้ตามมติของบอร์ดนโยบายเติมเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทผ่านดิจิทัลวอลเล็ตนั้นมีรายละเอียดในการเห็นชอบเนี่ยงบประมาณจะมาจาก สาม แหล่งก็คือการบริหารจัดการเงินงบประมาณรายจ่ายปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จำนวน หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน ล้านบาทแล้วก็มีเงินงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อีก หนึ่งแสนห้าหมื่นสองพันเจ็ดร้อย ล้านบาทค่ะและอีกหนึ่งส่วนนะคะก็คือการดำเนินโครงการผ่านหน่วยงานของรัฐจำนวนอีก หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสองพันสามร้อย ล้านบาททั้งหมดก็จะเป็น ห้าแสน ล้านบาทนั่นเองนะคะ
ครับ
โดยมีเงื่อนไขคือประชาชนจะต้องมีอายุ สิบหก ปีขึ้นไปค่ะแน่นอนวันนี้เข้าสู่ที่ประชุมส่วนผลการประชุมออกมาจะเป็นอย่างไรต้องตามกันนะคะแต่หนึ่งเรื่องไม่ต้องลุ้นเลยนะคะเพราะว่าเกิดขึ้นแล้วก็คือโครงการสำหรับผู้ที่มีใจรักในการทำอาหารของตราแม่ครัวค่ะไปดูภาพกันเลยค่ะ
ครับ ครับ อ่า
นี่คือโครงการพิเศษนะคะ อยู่บ้านไม่เหงา เพราะเรามีตราแม่ครัวเมนูสี่ภาค Creator Challenge ครั้งที่สอง
โอ้โห
ชวนท่านผู้ชมค่ะ อัดคลิปการทำอาหารประจำภาค ส่งเข้ามาประกวดเลยนะคะ คนที่มีใจรักในการทำอาหารพลาดไม่ได้เลยค่ะ ต้องรังสรรค์จานเด็ด โชว์ลีลา โชว์แนวคิด create สร้างสรรค์เหนือกลางอีสานใต้ ความยาวไม่เกิน สาม นาที พร้อมต้องใช้ผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัว ตราฉลากทอง และตราแม่ครัวฉลากทองตามกติกาเลยนะคะเพราะว่าผลิตภัณฑ์ของตราแม่ครัว
ใช่แล้วครับ
ตราฉลากทอง และตราแม่ครัวฉลากทองนั้น อยู่คู่ครัวไทยมานานกว่า สี่สิบ ปีแล้ว ปรุงรสความอร่อยกลมกล่อมถูกสุขอนามัยด้วย ลุ้นเป็น top three ประจำภาคนะคะ ซึ่งงานนี้มีเงินรางวัลเยอะแยะเลยมีอะไรบ้างคะ
ใช่ครับผมรางวัลของเรานะครับเป็นรางวัลประจำภาคครับภาคละสามรางวัลนะครับรางวัลละ สามหมื่น บาทแถมลุ้นนะครับต่อรางวัล Popular Vote นะครับประจำภาคภาคละ ห้าหมื่น บาทสามารถสมัครด่วนได้เลยทั้งวันนี้นะครับถึง สามสิบ เมษายนนี้เท่านั้นที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ตราแม่ครัว ดอท คอม ครับ
อย่าลืมนะคะ ย้ำอีกครั้งหนึ่งค่ะ ดับเบิลยู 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 ดอท ตราแม่ครัว ดอท คอม กับการประกวดการทำอาหารที่ท่านผู้ชมรักการทำอาหารแล้วมาลุ้นรับรางวัลจากตราแม่ครัวไปด้วยกันนะคะนั่นคือ News Update ของเราค่ะ
ใช่แล้วครับ ครับเดี๋ยวเราไปต่อรักสุขภาพ สามร้อยหกสิบ องศานะครับกับเรื่องหัวเข่าครับผม
นั่นน่ะสิคะเป็นยังไง
เราจะเจ็บหัวเข่าด้านในได้ยังไงครับผมอยากรู้มากๆเลยครับ
อ๋อไปพบกับคุณปุ๊พัชรินพรกันเลยในช่วงรักสุขภาพ
ครับ สาม
สามร้อยหกสิบ องศาค่ะ
ครับ
ช่วงรักสุขภาพ สามร้อยหกสิบ องศา
และนี่คือรักสุขภาพสามร้อยหกสิบองศากับคุณปุ๊พัชรินพรหน้าท้องบอจรัสสวัสดี
สามร้อยหกสิบองศา สวัสดี
สวัสดีคร
ค่ะ
ค่ะ
ับ
อีกอีกครั้งหนึ่งน้องไฮเรื่องอะไรนะคะวันนี้
สวัสดีค่ะ
หัวเข่าครับเจ็บหัวเข่าแต่ว่าไม่ได้เจ็บภายนอกเจ็บข้างใน
ค่ะ
อา
ครับ
เป็นยังไ
เจ็บ
ใช่ครับ
ง
ข้างในนะคะ จริง ๆ แล้วอาการนี้เกิดขึ้นได้กับทุกเพศทุกวัยนะคะ แล้วก็โดยเฉพาะผู้ที่ทั้งออกกำลังกายอย่างหนักนะคะ
ค่ะ
หรือว่าเป็นแม่บ้านด้วยนะคะ หรืออาจจะเป็นผู้สูงอายุนะคะ ก็จะเกิดขึ้นได้ง่ายเช่นเดียวกันค่ะ
ค่ะ
โดยที่อาการของเขาเนี่ยนะคะ อาการจะมีอะไรบ้าง ถ้าหากว่าเราจะสังเกตดูนะคะ ว่าเวลาเรายืดเราเหยียดนะคะ แล้วก็เราก็จะเจ็บเข่าด้านในอ่า
อื
รวมทั้ง
อืม
ม
ถ้าเวลาเจ็บเวลาเราเราเดินขึ้นบนบันได เดินลงบันไดนะคะ แล้วก็มีการงอเข่าแล้วมันติดติดขัดขัดอ่า
ครับ
ค่ะ
หรือบางคนอาจจะเป็นแบบว่ารุนแรงกว่านั้นก็คือมันจะเกิดอาการบวมแดงขึ้นมาด้วยอ่า
อื้อ
นะคะ
อืม
ฮือ
ทีนี้มาดูกันนะคะว่าเพราะอะไรมันถึงเป็นแบบนั้น แล้วมันสามารถบ่งบอกถึงโรคอะไรได้บ้างอ่า
ค่ะ
นะคะ อย่างแรกนะคะก็คือเรื่องของถุงน้ำลดการเสียดสีในเข่าเนี่ยมันเกิดการอักเสบ
อ๋อ
โดยปกติแล้วเนี่ยคนเราจะมีถุงน้ำที่ลดการเสียดสี เพราะว่าตรงหัวเข่าเนี่ยจะมีสะบ้าใช่ไหมคะ คือเหมือนว่า
อาครับ
ค่ะ
มันจะลดการเสียดสีตรงนี้ มันก็เลยจะมีถุงน้ำด้วย ซึ่งถุงน้ำอันนี้ถ้าเกิดมีการอักเสบขึ้นมาเนี่ยนะคะ
อ๋อ
ก็คือจะทำให้เกิดอาการเจ็บนั่นเองนะคะ
อืม
ค่ะ
ซึ่งตรงนี้มันเกิดจากอะไรบ้าง เกิดจากแรงกระแทกบ่อยๆ การออกกำลังกายแบบหนักๆนะคะ แล้วก็มีอยู่อย่างหนึ่งก็คือเขาเรียกว่าเป็นโรคแม่บ้าน แม่บ้านชอบนั่งยองๆ
ค่ะ
นั่งกับพื้น นั่งล้างจานอะไรอย่างนี้เป็นต้น ก็
ครับ
อ๋อ
อาจจะเกิดขึ้นได้เหมือนกัน นั่นคือ ถุงน้ำลดการเสียดสีในเข่ามันเกิดการอักเสบ ถ้าเกิดว่าอักเสบมากๆเข้านะคะ อาจจะบรรเทาไม่ได้แล้วต้องไปพบแพทย์ต้องไปเจาะออกเพราะว่ามันจะเกิดหนองตรงนั้นนะคะ
โอ้โฮ
อย่างที่สองก็คือกล้ามเนื้อต้นขาด้านในอ่อนแรงนั่นเอง
อืม
ซึ่งสาเหตุเกิดมาจากกล้ามเนื้อสะโพก
ครับ
แล้วก็กล้ามเนื้อต้นขาไม่แข็งแรง อาจจะเกิดจากการที่วิ่งผิดท่าหรือว่าการเคลื่อนไหวร่างกายแบบผิดๆอ่านะคะ และต่อมาก็คืออย่างที่สามนะคะ
อืม
เส้นเอ็นกล้ามเนื้อต้นขาด้านในเนี่ยเกิดการอักเสบค่ะ
อืม
ซึ่งก็คือเกิดจากการที่เอ็นกล้ามเนื้อต้นขาด้านในเนี่ยมันคือเกิดการงอบ่อยๆเหยียดบ่อยๆ
ครับ
ทิ้งเป็นเวลานานๆ แบบนี้เป็นต้นก็เกิดขึ้นได้เหมือนกัน
อืม
และสุดท้ายนะคะก็คือสาเหตุอีกอย่างนึงก็คือกล้ามเนื้อสะโพกหนีบเส้นประสาท อันนี้ก็คือโอ้ไปกันใหญ่เลยนะคะ
อ๋อ
โดยปกติแล้วเนี่ยก็จะเกิดจากความผิดปกติของกล้ามเนื้อบริเวณบั้นท้ายนะคะ
ค่ะ
แล้วซึ่งอยู่ใกล้กับสะโพกนั่นเอง
อืม
มันจะไปกดทับเส้นประสาทที่อยู่ใกล้ๆกันตรงนั้นทำให้ทั้งปวดหลังด้วยนะคะ บางคนไม่ใช่แค่ปวดเข่าปวดหลังปวดบั้นท้าย
อืม
มันก็จะร้าวลงมาถึงเข่าได้ด้วยเช่นเดียวกันอ๋อ
แหมคุณปูพูดอย่างเงี้ย ท่านผู้ชมนั่งฟังอยู่ อุ๊ย ฉันเคยเป็น ฉันก็เคยเป็นนะ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ
มาดูท่าของการบริหารกันดีกว่าอ่าท่าบริหาร
อืม จะทำยังไงอารับมือยังไง
อ๋อ
ข้อฟิตพิชิตเข่าเสื่อม อัน
นี่
ทำยังไงได้บ้างคะ?
นี้ก็คือเป็นมาจากอของโรงพยาบาลศิริราชนะคะ
มาครับ
ก็มีภาพมาให้ด้วยต้องขอขอบคุณภาพนี่เลยท่า
เอาขึ้นเต็มจอเลยดีไหมคะ? อา
อา
ที่หนึ่งนะท่าที่หนึ่งมาดูกันนะคะ เราจะเหยียดเข่าตรงนั่งบนเก้าอี้นะคะ แล้วก็กระดกปลายเท้าขึ้นแบบนี้เลยค่ะเกร็งค้างไว้
ครับ
หนึ่งถึงสิบ แล้วก็วางลงสลับกันทั้งสองข้างข้างละ ยี่สิบ ครั้งนะคะ แบบนี้ท่าที่หนึ่งท่าที่สองค่ะ ก็นั่งชิดกับเก้าอี้เหมือนกัน แต่ว่าไขว้ขานะคะ โดยที่ขาบนกดขาล่าง
ครับ
แล้วก็ขาล่างเนี่ยก็เหยียดด้านบนนะคะ เหยียดขึ้นด้านบน เกร็งค้างเอาไว้ หนึ่งถึงสิบ ก็ทำสลับกันแบบนี้เหมือนกันอ่าง่ายๆเลยนะคะ
โอ้ง่าย ๆเลยครับ
ดูตามภาพ ต่อมาท่าที่สามก็คือการนอนหงายค่ะ แล้วก็กระดกปลายเท้าขึ้นมาเล็กน้อย เกร็งค้างไว้นับ หนึ่งถึงสิบ เช่นเดียวกันนะคะทำสองข้างข้างละ
ครับ
ยี่สิบ ครั้ง และก็ท่าที่สี่ค่ะ สุดท้ายเลย นอนหงายค่ะ ใช้หมอนรองใต้เข่าด้านขวา แล้วก็เหยียดเข่าข้างซ้ายให้สูงประมาณ หนึ่ง ฟุตนะคะ เกร็งเขาเกร็งค้างไว้ด้วยนะคะ
โอ้
ก็ทำสลับกันแบบนี้ ก็ลองกายบริหารแบบนี้บรรเทาได้นะคะ แต่ถ้าหากว่าเป็นหนักเข้าต้องไปพบคุณหมอเลยค่ะ
อืม แต่ละท่านี่ง่ายมาก
อ่า
ๆ เลยนะครับ
ใช่ค่ะนั่นคือรักสุขภาพนะคะ
ค่ะ
เรียกว่ามีคอลัมน์สุขภาพมาฝากเป็นประจำ ท่านผู้ชมติดตามในรายการเราก็จะอายุยืนยาวอย่างคุณมีสุขได้กับคุณปุ๊นะคะ แต่ตอนนี้ค่ะ
ค่ะ
เราอยู่กับน้องๆ โรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ โครงการศึกษาพหุภาษาศูนย์วิจัยและพัฒนาจังหวัดชลบุรี ซึ่งวันนี้ได้ซุปเปอร์สุดปังพลังฮอตนะคะ เป็นตัวอย่างสำหรับเยาวชนไทยมาโชว์ด้วยกันทุกวันจันทร์อังคารพุธพฤหัสบดี
ครับ
สิบนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบเอ็ดนาฬิกาทางช่องเก้ากดหมายเลข
สามสิบครับผม
สามสิบ
วันนี้หมดเวลาแล้วลาไปก่อน สวัสดีค่
สวัสดี
สวัสดีคร
ะ
ค่ะ
ับ
บ๊ายบาย